ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เรียกว่าอะไรดีอ่ะ คือน้องตัวเนี้ย นกตัวเนี้ยเป็น CANKER ที่ลิ้นนะครับ
ครับสำหรับโรคแคงเกอร์ที่เราจะพูดถึงครั้งนี้นะครับผมก็เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อโปรโตซัวชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า ไทโชโมนัสนะครับผมครับซึ่งเชื้อโรคชนิดนี้นะครับต้องการความชื้นในการดำรงชีวิตนะครับ ดังนั้นตัวเชื้อจะเข้าไปฝังอยู่ในช่องปากนะครับ และหลอดอาหารของนกเป็นหลักนะครับผมหากติดเชื้อนี้จะมีอาการเป็นฝ้าขาวที่ลิ้นนะครับ หรือถ้าเป็นหนักๆก็จะเป็นหนองเลยนะครับผมรวมไปถึงหลอดอาหารของนกก็จะติดเชื้อไปด้วยนะครับ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีหรือว่าทันการเนี่ยก็อาจจะทำให้ กลายเป็นเหตุทำให้นกต้องเสียชีวิตได้นะครับผม ซึ่งอาการของโรคนี้นะครับจะทำให้นกของเราเนี่ยกลืนอาหารลำบากนะครับ กินข้าวได้น้อยลงนะครับ แล้วก็หายใจลำบากมากขึ้นนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนานๆนกก็จะผอมนะครับผมแล้วก็อกแหลม ส่วนวิธีการป้องกันนะครับผมก็ง่ายมากนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ ต้องทำความสะอาดกรงนะครับ แล้วก็ถ้วยใส่ภาชนะหรือว่าน้ำเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะครับ2นะครับกักโรคนะครับ ในกรณีนี้หมายความว่านกที่นำเข้ามาใหม่หรือนกที่เป็นโรคเนี่ยเราควรจะแยกก่อนนะครับ ให้หายก่อนแล้วค่อยเอามารวมกันนะครับผม3นะครับให้ยานะครับโลนินเวตเอสนะครับเพื่อป้องกันทั้งช่วงปกติ และฤดูผสมพันธุ์นะครับผมนะครับคือปกติก็สามารถทานได้เพื่อป้องกันนะครับ ส่วนนกที่เป็นแล้วก็สามารถทานเพื่อรักษาได้นะครับผมนะครับ เท่านี้เองครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการรักษาจะเป็นยังไงนะครับ พอดีว่าเดี๋ยวผมสั่งยามาแล้วนะครับ อาการเป็นยังไง อาการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเปิดที่ปากน้องก็ให้ดูนะครับ คืออาการเขาจะมีเหมือนแบบก้อนขาวๆครับติดที่ลิ้นครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ที่ลิ้นของเขาครับ จะมีเหมือนก้อนขาวๆติดอยู่นะครับ เห็นไหม เนี่ย ตรงเนี้ยครับ ตรงข้างในเนี้ย ข้างในปากเขาครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันเพิ่งเป็นได้ประมาณสัก วันสองวันนะครับ ผมก็เลยเนี่ยครับที่ปากเขาตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยครับ เนี่ยครับ ข้างในนะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ มันจะมีขาวๆติดเนี่ยครับ เป็นก้อนขาวๆเห็นไหมฮะ นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ ทีนี้คือเดี๋ยวจะลองสั่งยามาแล้ว จะลองสั่งยามานะครับ แล้วเดี๋ยวจะลอง รักษาเขาดูนะครับดูแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวยามาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขวดมาให้ดูก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัวยามาแล้วนะครับผม ตัวยาเขาจะชื่อ โลนินเวตนะครับผมขีด S นะ ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีแบ่งขายนะครับ คือลองไปหาดูตามแอปก็ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อแบบ100 กรัมมาเลยนะครับ ก็จะมี10 กรัมนะครับ30 กรัม 50 กรัม แล้วแต่ว่าไปเลือกนะ แต่ผมซื้อทีเดียวเลยนะครับผมนะครับ100 กรัมนะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับผมก็ ให้เราผสมนะครับ ใส่เข้าไปใน
ตัว น้ำที่เขากินทุกวันนะครับผมและในกรงก็อย่าให้ใส่น้ำอื่นนะครับ นอกจากน้ำอันเนี้ยนะครับผม นะครับ ให้ใช้กันติดต่อกันเป็นเวลา 7 วันนะครับผมนะครับ ก็เราจะผสมน้ำ1กรัมต่อน้ำ1ลิตรนะครับ หรือไม่ก็ 0.5 กรัมนะครับ ต่อน้ำ500 มิลลิกรัมนะครับผมตัวเนื้อของยาเขาจะเป็นผงๆนะครับ เอาไว้ให้เราผสมกับน้ำครับเนี่ยครับผงแบบนี้นะครับ เราก็จะมีช้อนมาให้นะครับผม ครับก็เดี๋ยวเราจะผสมตามสัดส่วนที่เราแจ้งไปข้างต้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้เจ้าคัลเลอร์ทานนะครับผมตัวที่เป็น โรคแคคเกอร์นี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเริ่มไป ใส่แล้วก็ไปติดตั้งไว้ที่ตัวกรงนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เจ้าคัลเลอร์ของผมเนี่ยจะหายจากโรคแคคเกอร์หรือเปล่านะครับผม ครับตอนนี้เราก็ผสมยาใส่เข้าไปในขวดแล้วนะครับผมมันก็ใสๆนะครับ ไม่มีสีอะไรเลยนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เอา ให้น้องเขากินนะครับ ประมาณ 7 วันเนาะแล้วมาดูอาการกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็ ทานยาไปได้ประมาณ 2 วันนะครับ แผลเริ่มอีกสีขาวๆข้างในปากเริ่มจะแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะอันนี้จับลำบาก ครับนี่นะครับ ตัวปากเขานะครับ ข้างในอ่ะ ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วครับ จากสีขาวๆก็กลายเป็นแบบ เหมือนกับเป็นสะเก็ดอะครับ เนี่ยที่ปากไม่รู้เห็นไหมนะคือมันจะอ้าลำบากนิดนึงแต่ถ้ามองดีๆ คือมันจะแบบ เริ่มเป็นสะเก็ดแล้วครับ ข้างในปากนะครับ ผมพยายามจะเปิดให้ดู อ้าปากมันดูเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ก็คือว่าจากขาวๆก็เริ่มแบบเป็นสะเก็ดแล้ว คือดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูอีกสักวันสองวันดูซิว่าเขาจะหายไหมนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ ที่ผมให้เขากินยานะครับ สรุปว่าตรงนี้แห้งไปแล้วนะครับ ก็คือไอ้ที่มันเป็นหนองหรือว่าเป็น CANKER อยู่เนี่ย มันเดี๋ยวก่อนนะครับ มันเขาดิ้น แทบจะหายไปเลยนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ก็นี่ก็แห้งแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราให้อีกสัก 2-3 วันนะครับ ดูว่า อาการเขาจะหายขาดหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้อาการที่แน่ๆคืออาการดีขึ้นนะครับผมนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมค่อยๆเปิดให้ดูนะเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมไอ้ที่มันเคยเป็นขาวๆเนี่ยมันหายไปแล้วนะตอนนี้นะครับ คัลเลอร์อยู่เฉยๆก็ลุกให้พี่เขาดูหน่อย อ่ะเนี่ยครับลองดูอีกทีนะเนี่ยครับ อันนี้ก็คือหายแล้วนะเนี่ยครับไอ้ที่เคยเป็นเหลืองๆตรงเนี้ย มันหายไปแล้วนะครับเนี่ยครับ เป็นปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้หายขาดอีกสัก 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาอีกประมาณ 3 วัน 4 วันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโรคแคคเกอร์ที่เรารักษาด้วยยาตัวที่ผมแนะนำไปมันจะหายไหมนะครับผมนะครับ โอเค ครับตอนนี้ก็วันที่5นะครับผ่านมาอีก1วันนะครับจะสังเกตได้ว่าในปากเขาอะครับแทบจะหายสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเนาะเดี๋ยวขออนุญาตจับนะครับเดี๋ยวดูในปากเขานะในปากเขาเนี่ย นะครับในปากเขาจะเห็นไหมครับว่าเป็นแผลที่เขาเคยเป็นสีเหลืองๆเนี่ยมันเป็นสีดำเหมือนเป็นสะเก็ดอะครับผมเข้าใจว่าเดี๋ยวมันคงจะหลุดแล้วก็หายนะครับผมแต่คือตอนนี้อันเนี้ยอาการอย่างเงี้ยคือดีขึ้นเยอะมากนะครับผมจนแทบจะหายเป็นปกติแล้วนะครับผมมันไม่บวมนะครับผมวันแรกวันสองวันแรกที่เป็นอ่ะคือมันจะบวมออกมาจนแบบเราสังเกตได้ว่ามันแบบ นกมันผิดปกติอะครับผมแต่เนี่ยคือมันโอเคนะหายเลยอะแทบจะหายแล้วนะครับผมว่าป้อนอีกสัก2วันน่าจะหายสนิทแล้วนะครับผมนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะ นี่ครับอันนี้ก็คือผลของการที่เราให้ยา ประมาณสัก5วันนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ โดยตอนที่เขาเป็นเนี่ยคือเขาก็จะร่าเริงนะครับไม่ได้มีอาการส่อว่าจะป่วยหรือว่า จะ เขาเรียกอะไรจะซึมเศร้าอะไรไม่มีเลยนะครับปกติกินอาหารได้ปกตินะครับผมนะครับแต่เผอิญว่าผมเนี่ยป้อนเขาทุกวันแล้วผมก็มาเห็น อาการที่เขาเป็นก่อนผมก็เลยหาข้อมูลนะครับว่าเขาเป็นอะไรอ๋อสรุปว่าเป็นโรคแคงเกอร์นะครับผมก็เลยรีบไปหายามาที่จะมารักษาเขานะครับ ครับโอเคครับนี่ก็ผ่านไป5วันนะครับผมจากที่เราให้ยาเขามานะครับผมตอนนี้ก็ แทบหายสนิทแล้วนะครับผม ครับอันนี้ก็คือผ่านไปอีก2วันแล้วนะครับผมตอนนี้อาการที่เป็นแผลอยู่ที่ในตัวช่องปากหรือว่าเป็นหนองเนี่ยก็หายสนิทแล้วนะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลอง เปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ไม่มีแผลแล้วนะครับในปากนะครับที่เป็นตุ่มเหลืองๆนะครับตอนแรกมันจะเป็นใสๆก่อนนะแล้วพอเป็นใสๆแล้วมันจะเป็นเหลืองครับพอเหลืองเสร็จแล้วเนี่ยพอเรา ป้อนยาเขาเนี่ยประมาณสักอันนี้ผ่านไป7วันนะครับเนี่ยครับ มันก็จะเริ่มกลายเป็นสีดำๆเหมือนเป็นสะเก็ดแผลนะครับพอเป็นสะเก็ดเสร็จก็จะหายแบบนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นยาที่ผมใช้รักษาเจ้าคัลเลอร์นะครับหรือว่านกแก้วตัวนี้นะครับผมนะครับก็ถือว่าได้ผลดีทีเดียวนะครับผม7วันหายเลยนะครับผมนะครับยังไงก็ลองดูครับลองดูที่ผมเป็น guideline ได้สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ นกเนี่ยเป็นโรคแคงเกอร์แบบนกของผมแบบนี้นะครับผมก็ลองหาซื้อกันมาใช้กันได้นะครับผม ครับลองดูนะครับผม วิธีการรักษาก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วก็แค่ผสมน้ำแล้วก็ให้เขาทานอยู่ในกรงเขาประมาณ7วันเท่านั้นเองนะครับผมของผมหายเลยนะเนี่ยครับตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับ ไม่มี CANKER อยู่ในปากแล้วนะครับผมครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Four Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมถ้ามีสาระดีๆหรือว่าความรู้อะไรที่ผมพอจะรู้เนี่ยผมก็จะมาถ่ายทอดให้ชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ